ตาจีก็อ่านโนเอลเซมไซบืนเจงัดนะครับ เป็นการเพลงน้อมรำลึก คุณแม่ คุณแม่อ่านก่อนจะว่างานกลัวจึงหายโอ้ยจึงหาย
จึงหาย
สแน็คแม่ขึ้นเพื่อก่อนเนาะ โอ้ก่อนจะว่างานพอเท่าไม่ได้เคยเขียนจดหมายจีบนาวดองแม่ งั้นแน่เลยเขียนจดหมายจิตก่อนเลยขึ้นโอ้ดาบัดหอยจดหมายจากเอวนะครับเขียนเจ้าตะก่อนผู้ว่างานกลัวจึงให้ประชาจริงไทยทอดเจ้าก่อนภาษากล้วยมาให้โนเอลเซมไซบืนจังหวัดจดหมายจากคุณแม่ โนเอลเซมไซมาให้บืนร่วมอนุรักษ์หนึ่งดอต่อจีก็ขอเรียนเชิญนักร้องมาให้ก็คือท่านตุลาบุญเจริญละเดลเรียนเชิญครับ
ครับผม เพลงนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายนะครับจดหมายจากแม่ จดหมายจากแม่แล้วไงผมก็ยังแต่งตั้งยังไม่ได้เลยเพราะว่าวันฉุกเฉินครับถูกผิดแล้วผมขออภัยด้วยนะครับ
หันอยู่ตรงนี้เนอะ
ครู ผู้หอม จดหมายก่อนมอม เขียนเจ้า มานาย ที่เขียนเจ้าเว้า ที่ก่อนมืนเจ้า บ่อยรับจ้าง ตอนนี้หนูแมงต้องการสตางค์ก่อนนี่กำลัง วางที่ก็สตางค์ อะไรจำตะกรอยยวงล้อม ตอนนี้ก่อนรอจำตะอึงไกลนอ โนแมง หัวนาแรงจำตะเดือนเกรยยวง
นะ
อาเกยเฮว เฮวเฮวพุง เฮวราช ปุงไอโซลกรอยกรอยเฮวปุงเฮวรอนประกอบสตางโต จาง แถมโนแมงเนาตาจะพันห้า วานานา จึงบืนแถมมีเกิดหมื่นหมื่นก่อนที่บืนอ่อนเลย จำตั้งไกล ยงล้อตอนนี้ก่อนปลอ โนแมง หัวหน้าแนงจำตะเดือนเกลยยวง
เลยเฮ้ยนะฮะเพลงไงแนมให้กระเบือนจังหวัดบุญเตี้ยมาห้ามนะครับรวมอนุรักษ์นะครับเพลงการละเล่นเพลงกล้วยมาให้ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจริง พอเหมาะกับเวลาเนาะเอลนุแซมไซมาให้ก็บืนโจความร่วมมือโจจังหวัดรวมโดยอนุรักษ์ จัดการ ร่วมอนุรักษ์เพลงที่มาให้อาจจริงปัดอาจจริง หริตาจีท่านประกาศโดยอนุรักษ์ดอกก็ปัดบ่นะครับตอนนี้ก็ให้ก็พยายามศึกพยายามบอย เปาะบอยจีลอยๆบอยทั่วนะครับสปายแต่บอลรอบใหม่รอบมูทั่วๆไป โดยการนำของท่าน พระครูมาให้เราบืนสนใจในการติดตั้งหรือจัดตั้ง สร้างนะครับ วัฒนธรรมกวยสาโจในสถานปฏิบัติตาม ขออภัยสถานปฏิบัติธรรมนะครับกรรมฐานเชียงคะ ซึ่งเกิดสาโจหนึ่งระวงมาให้งานไหนก็ถือโอกาสนะครับอันเป็นมงคลในก็อำลาเอลซัมไซนะครับเริ่มนะเริ่มได้ต่อจีณโอกาสเนี่ยก็สวัสดีครับ
สาเต้